ถ้าเรานึกถึงพระทรงเครื่องแต่เป็นหน้าหลวงปู่แล้วก็มาซ้อนเราก็ได้ครับ
แล้วแต่จะทำยังไงก็ได้ขอให้อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงพ่อกันแล้วกัน
อืม
ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันไปไหนก็แล้วกัน
ครับ แล้วอย่างการที่เรานึกถึงหลวงปู่กับนึกถึงจักรพรรดิครับหลวงตาพลังงานมันต่างกันอย่างไรไหมครับ
ก็ต่างกันนะพูดถึง แต่ถ้านึกถึงหลวงปู่เนี่ย ท่าน บารมีท่านมีทุกอย่างนะ
ครับ
ถ้าจะเอามาเป็นประโยชน์เนี่ย พูดถึง
อืม
จะพิจารณาแล้วต้องคิดถึงทั้งสองดีกว่า เพราะมันมีประโยชน์ทั้งสองไง
ครับ
แต่เรานึกอะไรไม่ออกนะคิดอะไรไม่ออกเรานึกถึงท่านนะ เราก็จะนึกถึงคิดออกว่าจะทำยังไงนะ
ครับ
แต่จักรพรรดิเนี่ย โอ้โห ชาติที่ท่านเป็นจักรพรรดิเนี่ยมันคือบุญญาฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์นะ
มี option
ใช่ไหม แต่หลวงปู่ท่านก็เป็นจักรพรรดิไม่รู้กี่รอบแล้ว
แล้วท่านนึกถึงหลวงปู่ทวดด้วยหลวงตาด้วย
ได้นึกถึงใครก็ได้
หลวงตาครับ โลกของวิญญาณพรหมเทวดาตามที่ต่างๆที่เราเคยไปสวดมนต์ให้นะครับท่านจะคอยตามมาดูแลเราตลอดเลยไหมครับ
นั่นเป็นโลกทิพย์นะฮะคำว่าทิพย์เนี่ย คือวิญญาณ คืออธิสมรกาย นี่เห็นหมดละ ยิ่งพรหมยิ่ง เทวดาข้างบนเนี่ยนะ
ครับ
พวกตั้งแต่ดาวดึงส์ไปถึงนู้นนะพรหมอ่ะ เขาเห็นหมดละเขาจะทำอะไร มันเป็นโลก วิญญาณเหมือนกับเราเนี่ยเรานึกเนี่ยเรานั่งเรานึกกับ สถานที่เราเคยไป เรานึกออกหมดละ แต่การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะ เรายังเป็นของเก่าอยู่ สมมติเราไป10 ปีแล้วนะเราก็นึกมันต้องเป็นสภาพอย่างนี้เนี่ยแต่ถ้าเราไปอีกมันเปลี่ยนแล้ว
ครับ อืมพลังงานก็เปลี่ยน
ใช่แต่เทวดาอยู่บนนะเปลี่ยนยังไงเขาก็เห็น เขานั่งอยู่ในวิมานเขามองเขาก็เห็นแล้ว
ครับ
มนุษย์ทำอะไรเขาก็เห็นหมดอะ ถ้ามนุษย์ทำความดีนะอย่างเราสวดมนต์เขา จะไม่มาเหรอ
ครับ
ถือว่าเขามาไหมล่ะ หมายถึงอายุเขานะ มานะ เพราะฉะนั้นเวลาเราสวดมันคือสะเทือนสามโลกธาตุมันสะเทือนเพราะเหตุอะไรเขาสวดพร้อมกันมันสะเทือนไปหมดอะ
ครับ
ชั้นของเทวดามันจะ สว่างไปหมดนะ เพราะเทวดาพรหมเลยมันไปจากมนุษย์เนี่ย มันจากโลกมนุษย์เนี่ยที่เขาทิ้งไว้ในโลกมนุษย์เข้าใจไหม
ครับ
ทีนี้เวลาเราสวดมันก็ไปตามรูปลักษณ์ที่เรา สร้างไว้ในโลกมนุษย์แล้วก็ ไปที่เทวดา น้อมลงมา บุญมัน วัฏจักรวัฏเวียน อายุเขาเพิ่มขึ้นนะฮะเวลาเขาสวด เขาต้องกินบุญอยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมเวลาเขาสวดพลังงานบุญมันก็ต่อ อายุเพิ่มขึ้น อายุที่เพิ่มขึ้น
ครับ
มนุษย์ถ้าสวด มนุษย์ก็เพิ่มขึ้น เพราะมันเป็นพลังงานที่ดี มันก็ ทำให้ธาตุขันธ์มันปกติดี
ครับ
ใช่ไหมล่ะ เราไม่ได้พิจารณาว่า สวดมนต์เนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่าเองสวดไปเถอะอย่างน้อยๆเองก็อายุยืนแก่ช้าโรคน้อยไง เพราะเรานำอะไรมา ใช่ ไตรสรณคม จักรพรรดิใช่ไหม ถ้าเรามัวแต่สวดมนต์อยู่เนี่ยใครคุยอะไรกันเนี่ยเราไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย <laughs> เราตัวเราความ มีความรู้สึกว่าไง ขึ้นอย่างอื่นไม่รับเลยนะเอา
ครับ
เป็นยังไงอะ โห ไม่ต้องไปพูดถึง
ครับ
ห่างจากโลกอยู่แล้ว
ที่บอกว่าจิตเป็นเนื้อเดียวกับบทสวดเนี่ย
ประมาณนั้นแหละ มันไปเอง
ครับ
เดี๋ยวจิตเราเนี่ยเป็นมันไวอะเพราะว่า ถ้าเราฝึกแล้วเวลามีภัยมาเนี่ย มันจะหลบเข้าไป มีศัตรูมีภัยมีอะไรเนี่ยมันจะหลบเข้าไป
ครับ
เพราะมันเป็นตัวรู้เนี่ย คือสังเกตถ้าตู้สวดไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยจะรู้เลย บางครั้งจะต้องสวดต้องสวด
บางทีก็สัพเพ
บางครั้งต้องแผ่
ครับ
ถ้าแสดงว่าแถวนั้นเขาต้องการบุญแล้ว
ครับ
ใช่ไหมเขาขอมีความรู้สึกละ
ครับ
เราต้องสวดละต้องแผ่ละ ประมาณเนี้ยบางทีเราก็สวดไปงั้นอ่ะไม่ได้แผ่แต่มันก็ไปแหละ
ครับ
แต่โน่นไกลๆโน่นอ่ะ
อย่างเมื่อกี้เป็น
เพราะวิญญาณเนี่ยเขาบางทีเขา เข้ามาไม่ได้ไกลหรอก
อืม
ยกเว้นภูมิชั้นสูงๆเข้าไปนะ
ครับ แต่เมื่อกี้ตอนไปนั่งเรือก็ส่วนใหญ่จะสัพเพตลอดเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นพอมันอยู่ในน้ำก็มีไงวิญญาณในน้ำในดินในอากาศมีหมดแหละ
อืม ครับ หลวงตาครับทำไมเวลาที่เราดูต้นไม้ดูแม่น้ำ ฟังเสียงน้ำเสียงลมเนี่ยครับถึงเกิดทำให้จิตสงบได้ไวครับ
มันเป็นธรรมชาตินะไม่ได้สร้างไม่ได้ปรุงแต่ง คำว่าธรรมชาติคือไม่ได้ปรุงแต่ง
ครับ
เสียงน้ำตกมัน ไม่ได้ปรุงแต่งอะไร มันเป็นธรรมชาติเสียงนกร้องเสียงอะไรพวกนี้
ครับ
มันก็เลยธรรมชาติ มันไม่เหมือนกับเสียงที่มนุษย์ ถ้าทำขึ้น ถึงมนุษย์ทำขึ้นเป็นเสียงธรรมชาติพอเราฟังมันก็รู้ว่ามนุษย์ทำขึ้น ประมาณนั้นแหละ มนุษย์เนี่ยถ้าเราฝึกจริงๆนะ ความรู้สึกเนี่ย ตัวสำคัญ ความรู้สึกทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง
ครับ
ถ้าเราอยู่กับ กรรมฐานเราอ่ะหมายถึงอยู่กับ เนี่ยอยู่กับจักรพรรดิไตรสรณคมพรหมวิหารอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ความรู้สึกเราจะแม่น ก็แม่นไงตุ ความรู้สึกมันจะมีแม่นนะ
เหมือนเราจะรู้ทันหมดเลยทุกสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเรา
เพราะในโลกมันมีคลื่นทุกอย่าง มันมีทั้งดีและไม่ดี มันมีทั้ง หยาบและละเอียด คลื่นเรามันเป็นธรรมชาติ
ครับ อืม
คลื่นเราเป็นธรรมชาติ
ถ้าจิตเราละเอียดเราก็จะสัมผัสคลื่นนั้นได้บ่อย
ถูก แล้วล่ะ เวลาเราเวียนว่ายตายเกิดมันก็ ปกติ
ๆอืม
มันไม่ได้มีทุกข์อะไรคือมันปกติมันเป็นธรรมชาติเนี่ย
ครับ
มันก็จะไม่กลัว ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเราไม่เป็นธรรมชาติเรากลัวเนี่ยโอ้กลัวตายมันกลัวเจ็บมันอะไรใช่ไหมประมาณนั้นแหละ ถ้ายังไงมันก็ตายไงถ้าเป็นธรรมชาติมา กำหนด ก็ไปเลยไงไม่อยู่ เขาไม่ฟังใครหรอก อย่าตายนะอย่าเพิ่งไปนะเขาไม่ฟังหรอก เขาไปเขาก็ไปแล้ว <laughs> ไม่ฟังใคร เพราะคนอื่นจะเจ็บเหมือนเขาเหรอ เขาจะอยู่ทำไมมันเจ็บเนี่ย มันทุกข์อ่ะ อย่างตัวทุกข์เนี่ยตัวจะอยู่ไหมล่ะ ไม่อยู่ก็ไปดิ บอกอย่าเพิ่งไปนะหลวงพ่อ <laughs> มึงไม่รู้หรอกกูทุกข์ขนาดไหน จริงไหม กูจะอยู่ทำไม
แล้วอย่างเราจะรู้ได้ไงครับหลวงตาว่าจิตเราเนี่ยครับมันถูกยกระดับขึ้นไปแล้วครับ
รู้ฮะ รู้ไม่มีใครไม่รู้หรอก
อืม
พิจารณาทุกวันไม่รู้ไม่ได้หรอก
ครับ
นอกจากอยู่วันวันนั้นนะไม่ได้ทำอะไรมากมายสวดก็สวดก็สวดไปงั้นนะพิจารณาไม่กับไม่พิจารณาชาตินี้ก็อยู่งั้นนะเห็นเนี่ยเยอะแยะไม่เห็นนะ
อืม
เราจะรู้ไหมอย่างเงี้ย
ครับ
รู้ว่ากูคืออย่างคือกูเนี่ยเหมือนเดิมมันแหละ ไม่ได้พัฒนาอะไรแหละใช่ไหม ต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว คุณพัฒนา เราจะไปเปลี่ยนให้คนนะ ใครไม่เรื่องอะไรเราเอายายพัฒนายังอยู่เหรอ เอาเขาจะรู้ว่าเอ้ย พัฒนานะ
แต่สิ่งเดียวที่จะทำให้จิตใจเรามันพัฒนาขึ้นได้คือ กรรมฐานของหลวงตา
ถูกต้องนะอย่างอื่นทำไม่ได้หรอก
ทานก็ไม่ได้
แม้แต่ตาย ก็ยังไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหม
อืม
อย่างเรานี่จำได้แน่นอนนอนที่ไหนก็สวดให้หลับที่นั่น
ครับ
ลองคิดดูเรากลัวเราจะตายในอีกกี่ปี
อืม
มันจำไม่ได้เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
นะโม <laughs> พระเจ้าทั้งห้าพระองค์
อืม
กลัวจะหลับได้ใช่ไหม
ครับ
จำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เห็นอะไรก็หลวงปู่หลวงปู่ก่อน
ใช่
ครับ หลวงตาครับโรคระบาดตอนนี้ครับโรคโควิดอีกนานไหมครับกว่าจะหมดไปจากประเทศไทยครับ
เดี๋ยวมันก็หมดนะ เดี๋ยวโรคอื่นก็จะมาอีก
อืม ครับ
ทำไม โลกนี้มันปกติที่ไหน
ครับ
โรคภัยธรรมชาติอีก
อืม
โรคมนุษย์ฆ่ากันอีกสงครามอีก
ครับ
มันหยุดที่ไหนทั่วโลก
อืม
ใช่ไหม ทั้งที่มันก็รู้ว่า ตายทุกคน
ครับ เพราะเขาบอกว่าอยากให้หมดไปเร็วๆเพราะว่าตอนนี้ชีวิตแย่แล้วเหมือนทำมาหากินก็ไม่ได้ครับหลวงตา
โอ้ยมนุษย์ต้องการอะไร มี อาหารมีที่อยู่ก็อยู่ไปเถอะ ฝึกเตรียมตัวตายดีกว่าจะไปอะไรกันนักหนาในโลกเนี้ย ยุคนี้ นั่นน่ะก็ลางบอกเหตุแล้วนะมันบอกเหตุมาตั้งนานแล้วล่ะ
ครับ
หา หลวงตาบอกตั้งแต่20 ปีก่อนนู่นแล้วใครมีที่ก็ให้ปลูกอะไรก็ได้ที่กินได้ปลูกไว้เถอะ บอกไม่รู้จะบอกยังไงแล้วล่ะ จริงไหมล่ะ จะไปดูเทปเก่าๆมา20 ปี ไปฟังได้เลยอะ
ครับ
ทำไปเลยใครมีรีสอร์ทก็ปลูกเลย คนมาพักก็เด็ดกินได้นะ
ครับ
มีใครทำไหมล่ะ มันก็มีนะคนทำ แต่มันน้อยไง ใช่ไหมแล้วเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยมาเนี่ย โอ้ใบไม้ที่กูปลูกไว้กูก็ได้กินแล้ว อย่างน้อยๆกูหนีจากกรุงเทพมาอยู่ที่ทำไว้แล้ว บอกตั้งนานแล้ว ไม่รู้จะบอกยังไงแล้ว
หลวงตาครับ เป็นทหารมีคำสั่งให้ไปทำ มันไปทำร้ายชีวิตประชาชนครับโดยที่เราไม่ได้อยากจะทำครับคือฝืนใจทำครับ
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้ขั้นนะ ทำไม
ครับ
ทหารต้องทำตามคำสั่งนะ
อืม
ทหารไม่รบ ไปเป็นทหารทำไมล่ะ ใช่ไหม
ครับ
รบเด็กเขารบเขาให้ไปรบก็ไปรบ
ไม่งั้นต้องลาออกมา
อ้าวก็ลาออกไปลามาบวชนะก็ไม่อยากรบก็บวชนะ
ครับ อืม
หน้าที่
ครับ
รู้จักหน้าที่ไหม
หน้าที่
คนสมัยก่อนนะดีไม่ดีถ้าเป็นหน้าที่เขาก็ทำหมดแหละ
ครับ อืม
ถ้าไม่ทำก็หนีจากหน้าที่เขาก็ปลดละ
ครับ
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วไม่เห็นไปอ่านประวัติดูเนี่ย
ครับ และกรรมที่ทำไปจากการที่เราทำตามหน้าที่นะครับ
ไม่อยากทำก็ต้องออกไง
อืม
ไม่อยากมีกรรมก็ต้องออกไง
ครับ
บวชไง ทำไมอะ โลกนี้มันแคบหรือไง ใช่ไหมตุโลกแคบไหม
ไม่ครับ
ไม่แคบ อยู่ที่ไหนก็ได้ เมืองไทยนะไม่ต้อง อะไรหรอกอยู่ที่ไหนก็มีกิน แค่ไปเป็นลูกจ้างก็ทำไร่ไถนาก็ได้กินแล้ว
ครับ
จริงไหมล่ะทำสวนอะไรก็ได้กินแล้วพอมีกินนะ สมัยนี้ทำมาหากินนะ จริงไหมล่ะ
ครับ
สมัยหลวงตาเนี่ยเองมีที่ทำกินหรือยังประมาณนี้ สมัยนี้เองต้องเรียนหนังสือ เพื่อทำงาน <laughs> จะได้กินไง นี่โลกมันเปลี่ยนแล้วทุกมันเปลี่ยนแล้ว มันกลับไปกลับมา เดี๋ยวนี้เรียน ก็ไม่ได้กินแล้ว ผมไม่จะทำงานอะไร จบมาก็อย่างเงี้ยมาบวชอย่างเงี้ย ใช่ไหม <laughs> อ้าว ไม่ได้ทำงานไปทำอะไรสมัครที่ไหนก็ไม่ได้นะ ก็จะไปเรียนก็หมดเรื่อง ถ้าเรียนพุทธศาสตร์เนี่ยหลวงตาว่ารอดนะ
รอดครับ
รอดทุกคนนะบางคนเนี่ยไม่กินกับมนุษย์แล้วไปกินกับโน่นนะ ไปอยู่ป่าหิมพานต์ไปกิน โน่นนะกินอาหารเป็นทิพย์โน่นนะ
ครับ อย่างน้อยก็ไม่เป็นทุกข์เหมือนคนทางโลกนะครับ
โอ้โห มันรอดตัวในการเวียนว่ายตายเกิดแล้วพวกนั้น
ครับ
พวกที่มีฤทธิ์เนี่ยมันรู้แล้วนรกสวรรค์ใบไหนมันรู้หมดเลย มีแต่ความเพลิดเพลินนะ <laughs> เอาจริงเพราะมันรู้อ่ะมันรู้มัน จะทำไหมล่ะ เพราะบางประเทศ เนี่ยโดยเฉพาะผู้ที่มาจากพุทธทั้งหลายเนี่ยนะพวกพราหมณ์พวกเนี้ย พวกนี้จะเข้าใจพอเกิดมาอีกทีมันก็ฝึก พอตายก็ขึ้นไปพรหม
ครับ
พอเกิดมาแล้วก็มาฝึกใหม่ พอตายก็ขึ้นพรหมมันติดไง เพราะนั้น
ข้อดีสุดๆของการที่เราฝึกขึ้นพรหมคืออะไรครับหลวงตา
จะได้หมดเรื่องราวในการเวียนว่ายตายเกิด มันจะไม่ลงข้างล่าง
ครับ
เพราะมันรู้ มันจะเวียนวนไง
อืม
ทำความ ไม่ดีมากๆมันก็ไม่ทำหรอก เพราะจิตมันละเอียดจิตมันเบา จิตมันเข้าใจ ภพทั้งสามเนี่ยเข้าใจ เพราะมันละเอียดสุดไง เวลาสัมผัสความละเอียดเนี่ยมันก็สัมผัสจากละเอียดมาหยาบ อย่างคนหยาบๆมันจะรู้แล้วความละเอียดเป็นไงไม่รู้ เพราะนั้นคนที่อารมณ์แปรปรวนไปแปรปรวนมาเนี่ยคือคนยังไม่ละเอียด
ครับ
ถ้าคนละเอียดเนี่ยจิตละเอียดจิตเป็นพรหมเนี่ยถึงแปรปรวนก็ไม่นาน มันจะฟับกลับมา ใช่ไหมมันละเอียด มันก็จะรู้ทั้ง หยาบไปหาละเอียดใช่ไหม อย่างตู้ หยาบตู้จะไปรู้ละเอียดได้ไง เพราะนั้นพรหมมันก็ดูรู้หมดเลย ลงมาได้ทุกภูมิยกเว้นข้างล่างไง ใช่ไหมมาภูมิมนุษย์ได้ ก็เหมือนกับอนาคามีอนาคามีไม่ใช่เขาไปอยู่ในชั้นพรหมที่ไหน
ไม่อยู่แล้ว
อยู่ในถ้ำที่เขาเคยฝึกตอนเป็นมนุษย์นะ ในถ้ำในป่าในอะไรพวกนี้
ครับ
เขาก็อยู่มาอยู่ในโลกมนุษย์นะเพราะภพทั้งสาม มันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว มันเพียงอึดใจเดียว
อึดใจเดียว
ใช่ พอนึกก็ถึงแล้วไง ตอนนี้ ถ้าตุ๊กเคยไปพรหมนะนึกก็ถึงแล้วนะ ใช่ไหม แต่ถ้า เอาอย่างนี้ก็โอ้ วันหนึ่งจะถึงหรือเปล่า อย่างเราคิดไปยุโรปเนี่ย เราคิดถึงแล้วใช่ไหม แต่ไอ้เนี่ย7 วิถึง10 วิกว่าจะถึง ไวผิดกันไหม ผิดกันนะ ถ้ามันขึ้นพรหมแล้วก็จบแล้วไง
อย่างนี้เราก็สามารถดูจิตตัวเองได้เลยว่าตั้งแต่เป็นมนุษย์นี่เราจะพอจะไปไหน
รู้ทำไมจะไม่รู้
ครับ
ท่านให้เขาให้สวดมนต์ทำไมล่ะหลวงพ่อท่านเน้นเรื่องสวดมนต์ทำไม
ครับ
ที่ถ้ำเมืองน่านและสาขาเขาสวดเขาเน้นทำไมล่ะ เขาเน้นน่ะเน้นให้ห่างจากความรู้สึกทางโลก ใช่ไหมให้มันเบา บ่อยๆอ่ะมันก็จะชินใช่ไหมล่ะ แต่เรามันขี้เกียจไง ขี้เกียจจนชินไงใช่ไหม ชินยังไม่พอยังเรายังมา ติดวัตถุอีกไง มันก็ค่อนข้างจะช้าหน่อย อายุมันก็ เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความแก่ออกมา ไอ้ความตายเนี่ยมันก็จะ เริ่มเกิดมาแล้วเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแก่ตายได้จะตายตอนไหนไม่รู้ ท่านบอกเองไม่รู้หรอก ถ้าเองรู้เนี่ยเองเก่งมากนะ ถ้าเองฝึกเนี่ยเองรู้แน่นอน เองจะตาย วันไหนเดือนไหนเองรู้นั่นว่า ให้ฝึกให้รู้ไง แล้วเอาอะไรไปได้ในโลกนี้ ไม่ได้ อยากเป็นพระเจ้าก็จากมนุษย์นี่แหละ เป็นแล้วก็เอาไปไม่ได้ในโลกนี้ ใช่ไหม สมบัติพระกันชมที่ท่านว่านั่นแหละ มันจะยากดีมีจนใหญ่ยังไงมันก็เอาไปไม่ได้ ได้เป็นภพเป็นชาตินะก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปถ้าอยากใหญ่ไปเรื่อยๆอยากรู้ไปเรื่อยๆก็ฝึกดี
ครับ
เห็นยากอะไร เนี่ยฝึก เขาให้ฝึกก็ฝึกไปเถอะ ยิ่งตอนนี้นะ เนี่ยตอนเนี้ย โลก สงบนิ่งเลยเนี่ย <laughs> นิ่งสนิทเลยนั่นน่ะเป็นโอกาสที่ดีที่ท่านให้ท่านฝึกที่บ้านท่าน พอท่านฝึกที่บ้านท่านท่านก็ไม่ได้ไปไหนท่านก็ประหยัด
ไม่ต้องเดิน
นะท่านต้องชื่อแล้วชื่อยายประหยัด ตาประหยัด ใช่ไหม ประหยัดนะ <laughs> จริงไหมล่ะตุ๊
ครับ
เอาก็ถูกแล้วไง ไม่ต้องมาถามว่าบ่นหรอกว่ามันจะหยุดเมื่อไหร่มันไม่โลกนี้ยุคนี้มัน ยาก และไอ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในโลก หนักกว่าเก่าอีก เตรียมตัวไว้เถอะ